สวัสดีครับผมวันนี้เรามาบุกลังเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผมแล้วก็ลังเสน่ห์จันทร์นะครับ เป็นวับหนึ่งในของโคราชนะครับ เป็นแถวนี้นะครับ ผมก็มีไม้ด่างพอสมควรอยู่นะครับ ผมก็มีหลักๆจะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ของเจ้านี้ ถือว่าติดด่างเยอะพอสมควรนะครับ ผมส่วนมากมีแต่ไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับ โอ้โหไม่ได้เจอฟาร์มใหญ่ขนาดนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ ผม อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ผม โอเคนะครับ จะมีแอบแร่ๆอีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้จะเป็นซิงโกเนียมโมจิโต้นะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ ยังวะโกเมียนเสน่ห์จันทร์โกเมียนครับผมตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นาคนะครับผม อันนี้ก็คือแตกหน่อเรียบร้อยรอแยกนะครับ
เสน่ห์จันทร์ดำ
เสน่ห์จันทร์ดำนะครับขอโทษที <laughs> โอ้ยผมไม่ถนัดสายนี้นะครับผมของผม นี่ก็จะเป็นอีพีขาวนะครับ เป็นอีพีขาว ต่อมานะครับผมจะเป็นตัวแรกของเขานะครับผม ตัวแรกของเขาก็คือตัวนี้นะครับผมโอ้ยโตแล้วโตแล้ว ก็คือเป็นบุษราคำนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คืออโกนิมาสุวรรณภูมินะครับ แต่จำชื่อไม่ได้น่าจะเป็น ตัวสุวรรณภูมิ <laughs> โอเคครับ ก็จะเป็นนี้ แล้วก็ตัวที่เริ่มดังนะครับ ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ แอบซิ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 บ ตัวนี้ครับผมจะเป็นเงินไหลมาด่างเหลือง สวยเลยครับผมสวยเลย แล้วก็ โอ้ตัวนี้ก็ไม่ทำนะครับ เป็นตัวภูระเบิดนะครับผม ต้นสวยเชียว แต่จากกระถางน่าจะเพิ่มกระถางได้แล้วครับ <laughs> แน่นกระถางแล้ว อันนี้ก็จะเป็น รวยล้นฟ้าแม่นบ่ รวยล้นฟ้าครับ สุดยอดสวยมากเลยครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นกุ้งนะครับ เห็นบอกว่าเคยติดด่างมาแล้ว ต้นได้หรอ ได้ไปได้ปะ นี่ปะ
เนื้อเยื่อกุ้งเนื้อเยื่อ
เป็นกุ้งเนื้อเยื่อลุ้นด่างนะครับผมแต่แอบมีด่างนิดนึงแล้วนะครับ โอ้โห ก็คือว่า เจ้านี้จะเป็นแบบ เป็นไม้ที่มาทางสายหลักๆก็คือเป็นสายแตกหน่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของตัว กวกพระพรหมนะครับผม เจ้านี้มีด่างอยู่นะครับ แต่แกเอาไปซ่อนแกไม่เอามาโชว์ <laughs> ตัวนี้ก็สวยด้วยครับผมลายคล้ายๆฟลอริดาเลยครับ แต่ก็คือเป็น คาด่าง <laughs> คาด่างนะครับตัวนี้ เดี๋ยวสักพักก็แพงครับผมแอบดูราคาแอบดูราคาครับผม โหอันนี้ก็จะเป็น ก้านส้มจิ๋วนะครับผมเป็นไม้เนื้อเยื่อ น่าจะเป็นตัว รุ่นด่างนะครับในด่าง นะครับเห็นไหมครับ ใส่ว่า อ๋อนี่เห็นครับมีด่างนิดนึง
ใบเล็กใบเล็กใบเล็ก ตามนี้
อันนี้ก็มีติดด่างครับ ตัวนี้ถ้าติดด่างออกมาสวยก็ไม่ต้องพูดถึงราคานะครับผม หลักหมื่นถึงหลักแสนแน่นอนครับผม แต่ตัวเด็ดสุดของบ้านนี้ก็คือจะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ดูสิครับ ติดชมพู สุดยอดมากเลยครับผม กลับมาดูต้นเดิมอีกรอบสุดยอดครับ โอ้โห โอ้โห ดูสิโอ้โห มันน่ายั่วยวนเหลือเกิน
ใบนั่นเอง
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผมดูสิ โอ้ยดูหน่อเขาแตกสิครับผมหน่อแตกเยอะมากทั้งหน่อทั้งดอก สำหรับท่านที่พอมีความรู้นะครับผมตัวนี้มันแตกดอกง่ายนะครับผมว่าปกติเขาเก็บดอกไว้ไหมนะครับผมช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเงินไหลมาโมจิโต้อีกตัวนะครับผม ตัวนี้ก็เลี้ยงยากพอสมควรนะครับ จากแบบนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาลายหายก็มีนะครับ <laughs> สำหรับท่านไหนอยากแบ่งปันความรู้บอกได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย <laughs>